กรณีคุณพิธ
ครับ
อ๋อ
าจะได้เป็นนายกหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ถามกันทุกวันเรื่องการถือครองหุ้น ITV มันสลับซับซ้อน
ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแล้วกันทีเนี้ยมีการพลิกเกมกันในแต่ละวัน
ค่ะ
เมื่อวานคุณพิธาแถลงเรื่องนี้
อ่ะ
ใช่
บอกผมโอนหุ้นให้ทายาทไปแล้ว
อืม
นี่
ยืนยันว่าทำในฐานะเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ค่ะ
ไม่มันจะต่างกับคนที่รับมรดกนะ
อา
อ่า
คนที่เป็นผู้จัดการมรดกคือดูแลชั่วคราว
อืม
อืม
แล้วก็เป็นผู้บริหารจัดการว่ามรดกตรงนั้นเนี่ยจะเอาให้ใคร
อ่า
หุ้น ITV เป็นหนึ่งในนั้นที่คุณพิธาบอกว่าผมโอนให้ทายาทแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ทำไมถึงเพิ่งโอนอันนี้มีคำถามเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมไปฟังเสียงคุณพิธาแถลงเมื่อวานนี้ก่อนครับ
แน่นอนครับว่าเป็นการโอนเพื่อที่จะป้องกันอนาคตในการฟื้นคืนชีพ ITV นะครับก็คือเป๊ะๆตามนี้เลย โอนเพื่อป้องกันว่าในอนาคตจะมีการฟื้นคืนชีพของ ITV ไม่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลทางธุรกิจของเขา หรือเป็นเพราะเหตุผลทางการเมืองในสถานการณ์เพราะฉะนั้นเราก็ต้องป้องกันความเสี่ยงตรงนี้เพื่อให้เราจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จในที่สุดนะครับคงตอบอย่างนี้ครับขอบคุณนะครับพี่
คำถามของสื่อคือแล้วทำไมคุณพิธาเพิ่งมาโอน
อืม
ก่อนวันเลือกตั้ง
ค่ะ
ทำไมไม่จัดการให้มันจบไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมัน
อืม
อืม
จะได้ไม่เป็นปัญหาไง
อันนี้ไง
ประเด็นแรกยังไม่รู้ว่า ITV
ครับ
ศาลท่านจะมองว่าเป็นสื่ออยู่หรือเปล่านะ
ค่ะ
ฮะ
ฮะสองคือทำไมคุณพิธาไม่จัดการตั้งแต่ต้นคุณพิธาให้เหตุผลแบบนี้ นะครับบอกที่ไม่จัดการเพราะเขาไม่ได้คิดว่า ITV จะกลับมาเป็นสื่อแล้ว ใช่ไหมก่อนหน้านี้หลังจากคุณพ่อเสียชีวิตไปเนี่ย
ค่ะ
ก็มีถือครองหุ้นอยู่ 42,000 หุ้นในฐานะเป็นผู้จัดการมรดกโอเคละในใบที่แจ้งกับทางเอกสารเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนระบุชัดว่าเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ทุกคนก็ตีความว่าคุณได้รับโดยเป็นทายาท
อืม
ก็ได้ถือหุ้นนี้ถือครองจริงก็เลยมีการร้องเรียนแต่คุณพิธาก็ยืนยันบอกแจ้งต่อปปช.ไปแล้วว่าเป็นผู้จัดการมรดกอันเนี้ยต้องไปพิสูจน์ทราบกันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ที่คุณพิธาบอกที่ผมไม่จัดการเพราะผมไม่ได้คิดว่า ITV เป็นสื่อ
อืม
เพราะมันจบไปนานแล้ว
เออ
ครับ
ถึงแม้ยังคงสถานะอยู่แต่ว่าเรื่องของการฟ้องร้องอะไรกัน แต่คุณพิธาบอกตั้งข้อสังเกตดูดีๆนะทุกคนดูดีนะเพิ่งจะมีการปลุกผี ITV ขึ้นมา
อ่า
เออ
เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองหรือไม่
หวังอะไรหรือเปล่า
อืม
หวังอะไรหรือเปล่า
อืม
มีคนไปถามในการประชุมผู้ถือหุ้นว่า ITV ยังเป็นสื่อหรือเปล่า
ครับ
ก่อนหน้าเลือกตั้งไม่กี่วัน
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าไปดูงบการเงินที่รายงานต่อกรมธุรกิจการค้าเนี่ย ระบุประเภทธุรกิจของ ITV เปลี่ยนแปลงมาตลอดเลย
ครับ
งบปี 6162 บอกไม่ได้ลงทุนในธุรกิจการเงินเป็นหลักนะฮะปี
อ่า
63-64 เปลี่ยนเป็นธุรกิจสื่อโทรทัศน์
ครับ
ปี 65 บอกว่า สื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุน
อืม
ซึ่งตัวเขาเองก็มันไม่ได้มีรายได้จากสื่อ
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเขาก็เลยว่าโอเคแต่ที่ต้องโอนณตอนนี้เพื่อที่จะเดินหน้าตั้งรัฐบาลให้ได้
ครับ
อืม
นี่คือเหตุผลของคุณพิธานะครับเนี่ยนะฮะมีการประชุมผู้ถือหุ้นเมื่อ 26 เมษายนมีการถามว่าเนี่ยนะฮะยังดำเนินการเกี่ยวกับสื่อหรือไม่ก็เลยให้ทุกคนลองคิดดูว่านี่คือนัยยะทางการเมืองหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้า ITV เป็นสื่อก็เล่นงานคุณพิธาได้
ครับ
ค่ะ
นะครับเนี่ยนะฮะพิรุธหลายๆอย่างประเด็นคืออย่างนี้ครับการโอนหุ้นในฐานะผู้จัดการมรดกอันนี้น่าสนใจ
เออ
อา
คุณพิธาบอกโอนให้เรียบร้อยให้ทายาทใช่ไหม
ครับ
อา
นักกฎหมายมองอย่างนี้ถ้าโอนในฐานะผู้จัดการมรดกหลังจากทายาทที่ได้รับโอนปุ๊บ ได้รับโอนเรียบร้อยนะ
ค่ะ
ครับ
คุณพิธาจะถือว่าไม่ได้เคยถือหุ้น ITV เลย
อืม
อืม
ตั้งแต่คุณพ่อเสียชีวิต
ไม่เกี่ยวข้องเลย
อืม
ไม่เกี่ยวข้องเลย
อ้อ
ครับ
เพราะว่าผู้จัดการมรดกไง
อา
เพราะฉะนั้นประเด็นข้อกฎหมายตัวนี้ต้องไปพิสูจน์ให้ชัดๆว่าคุณพิธาคุณเป็นผู้อะไรนะจัดการมรดกหรือเปล่า
ครับ
ถ้าพิสูจน์ไม่ได้
ค่ะ
ก็แย่นะ
อื
โอ้โฮ
ม
ยาว
แต่ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ต่อให้ ITV เป็นสื่อ
อา
คุณพิธาก็ไม่เป็นไรเพราะคุณมันถือว่าไม่ได้ถือหุ้น
ค่ะ
อืม
คุณโอนไปเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
ทำหน้าที่ผู้จัดการเรียบร้อยแล้ว
แต่คุณพิธาเองเขาก็มั่นใจและบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ผมทำถูกต้องทุกอย่างอย่ากังวลแต่อย่างใดเขาบอกแบบ
เออ
ฮะ
นี้
อย่างคุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยก็ให้ความเห็นประเด็นเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ว่าดูตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ คุณพิธาบอกเลยว่าแจ้งต่อปปช.ไปแล้วว่าเป็นผู้จัดการมรดกเพราะฉะนั้น เดี๋ยวหลังจากนี้ขั้นตอนก็คือคุณพิธาก็ต้องไปยืนยันต่อศาล
ครับ
นะฮะว่าเป็นผู้จัดการมรดกเอาหลักฐานเอาอะไรไปพิสูจน์ถ้าเป็นผู้จัดการมรดกจริงจบฮะพิธาแบเบอร์
ครับ
อืม
นี่มุมของคุณไพศาล
ค่ะ
นะเพราะว่าถือว่าไม่เคยถือครองหุ้นตั้งแต่คุณพ่อตายเลย ขณะเดียวกันก็มีอีกมุมหนึ่งเราก็เลยคุยกับอาจารย์เจตโทนวนิก
ค่ะ
ก็เป็นนักกฎหมายอีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับ
อาจารย์เจตบอกอย่างนี้สิ่งสำคัญเนี่ยจะเป็นทายาทที่ได้รับหุ้นหรือจะเป็นผู้จัดการมรดกเนี่ยนะครับมันต้องมีอะไรที่พิสูจน์ทราบให้ได้
อา
การบอกว่าโอนให้ทายาทรายอื่นก็ต้องไปดูเหมือนกันว่าโอนตามสิทธิ์ที่ได้รับนะครับแล้วสิทธิ์ที่คุณพิธาเขาควรจะได้รับเช่นเดียวกัน
ครับ
ถูกไหมมีลูก3คน
ถูกต้องฮะ
อา
ถ้าเป็นทายาทก็ต้องได้ทุกคนคุณพิธาก็ต้องไปพิสูจน์ทราบว่าโอนแบบสิทธิ์จากไหนแล้วเขาควรจะได้แล้วเขาไม่เอาด้วย
อืม มันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะคือทำให้คนเนี่ยต้องลุ้นต้องดูตามแล้วตอนนี้คือเริ่มข้อมูลเริ่มเยอะแล้วนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นหลักๆเลยคุณผู้ชมง่ายๆคุณพิธาต้องพิสูจน์1
ค่ะ
ครับ
เป็นผู้จัดการมรดกจริงหรือเปล่า
อา
เออ
นะฮะแล้วการโอนหุ้นเนี่ยก็คือไม่ถือครองไว้เองด้วยไปฟังอาจารย์เจตครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าเป็นไปตามที่เขาพูดว่าเขาโอนไปในฐานะผู้จัดการมรดกเนี่ย มันก็ ยังบ่งชี้ไม่ได้หรอกว่าเขามีส่วนหรือเปล่าอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาโอนไปเป็นเพียงแต่เป็นโอนในนามของผู้จัดการมรดกหรือในหน้าที่ของผู้จัดการมรดกโดยที่ไม่ได้โอนส่วนของเขาด้วยไม่ได้เกี่ยวข้อง มันเป็นทรัพย์มรดกของบุคคลอื่นมาตั้งแต่ต้นอันนี้มันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขาโอนทั้งส่วนของ คนอื่นและส่วนของตนเองไปให้คนอื่นด้วยเนี่ย ถึงจะโอนในฐานะผู้จัดการมรดกมันก็คือโอนในฐานะเป็นเจ้าของด้วยร่วมอยู่ด้วยในนั้นนะ ตอนที่เดินข้ามเส้นเนี่ย มือต้องไม่ถือหุ้นข้ามเส้นมาด้วยตอนนี้เดินมาจนกระทั่งถึงกลางสนามแล้วอ่ะ แล้วค่อยมาเอาหุ้นโยนทิ้งอ่ะ เขานับตอนที่เดินข้ามเส้นเข้ามาในสนามถูกไหมครับ คุยกับทั้ง
นี่อาจารย์เจตก็อธิบายคือหลักๆคือให้ไปพิสูจน์ทราบเรื่องเป็นผู้จัดการมรดกคุณผู้ชมพาไปดูกกต.หน่อยคือ
ครับ
เออ
เมื่อวานมันมีรายงานข่าวกกต.ว่าเอาเรื่องหุ้นคุณพิธาเนี่ย
อืม
เข้าสู่ที่ประชุม
ครับ
นะฮะแล้วในใบรายงานข่าวเนี่ยเขาเขียนว่า อะไรนะให้ไปตรวจสอบว่าถือครองหุ้นและสมัครรับเลือกตั้งโดยที่รู้ตัวว่าไม่มีสิทธิ์หรือเปล่า
อืม
อา
ปรากฏคนอ่านอาจจะอ่านไม่เข้าใจ
ค่ะ
ไปอ่านว่ากกต.ฟันแล้ว ว่าคุณพิธาผิดแน่ๆ
อ๋อ อืม
ทัวร์ลงกกต.ฮะ
โอ้โฮ
คอมเมนต์ด่ากันแหลกลานเลย
แน่นอน อืม
จนวันนี้ทางเพจของกกต.ปิดคอมเมนต์
ปิดเลย
ค่ะ
ปิดเลยฮะ
ไม่สามารถคอมเมนต์ได้
ใช่เพราะว่าเดินโดนทัวร์ลงไปอย่างนี้
อ๋อ ครับ
คือที่ประชุมกกต.เขาให้ฝ่ายสืบเนี่ยไปเอาหลักฐานเพิ่มเติมมาไอ้การถือหุ้นมันมีมูลอะไรมากน้อยแค่ไหนแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไง
ครับ
ค่ะ
ที่ทัวร์ไปลงเยอะเพราะอะไรเรียกสอบกรณีป้ายโปสเตอร์
อ๋อ
อ๋อ
ป้ายโปสเตอร์ปาร์ตี้ลิสต์ที่มันมีสัญลักษณ์ค้อนเคียวอ่ะ
ค่ะ
คือโดนคนร้องว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ก้าวไกลเขาก็บอกเปล่านี่มันเป็นหลักอาชีพมันเป็นความหลากหลายของอาชีพ
ค่ะ เคียวก็ชาวนาใช่ไหม
เนี่ยก็เลย ชาวนาเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคนหลากหลายอาชีพที่อยู่ในปีกแรงงานอะไรต่างๆเหล่านี้
เออเออ ค่ะ
ครับ
นี่ก็เลยกลายเป็นประเด็นร้อนกกต.ก็
อืม
หนักไปตอนนี้นะครับ